สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้เป็นสภาพกล่อง ของข้างในแพ็คมาไม่ค่อยแน่นหนานะ ยังขยับได้อยู่ ของอาจจะแตกหรือว่าเสียหายเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน
พอดีลืมรหัสล็อกหน้าจอ แก้ช่วยแก้ไขให้หน่อยแล้วก็ อันนี้ดูทีว่ามันสามารถรักษาได้ไหม
ตัวนี้มีชื่อเฟซ เบอร์โทร รหัสล็อกหน้าจอ แล้วก็มีอาการเสียก็คือหน้าจอค้างแล้วก็ดับเปิดเครื่องไม่ติด ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ
เอ่อ อะไรนะแปดพันครับ
ตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะ ชาร์จไฟไม่เข้านะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่ซิมมานะ เดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพรอบเครื่อง ตัวนี้เป็นสภาพรอบเครื่องนะคะ โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตสามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ